ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ตกเย็นหล่อนได้รับโทรศัพท์จากคนที่สร้างความอารมณ์เสียให้หล่อนอีก ผมแค่จะโทรมาบอกว่าจะกลับบ้านแล้ว นิติธรกรอกเสียงที่บ่งบอกถึงอารมณ์ดีมาให้ได้ยิน แล้วมาบอกฉันทำไม สายทองกรอกเสียงอารมณ์ตรงข้ามกับเขาไป อยากบอกเผื่อคุณอยากรู้แต่ไม่กล้าถาม ใครจะไปอยากรู้บอกแล้วไงฉันเกลียดคุณไม่ต้องการเกี่ยวข้องด้วย สายทองวางหูโทรศัพท์โครมใหญ่หวังให้คู่สนทนาหูพังไปคาโทรศัพท์ด้วยความหมั่นไส้ ไม่กี่นาทีโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก สายทองรับมาด้วยหน้าบึ้งแต่แล้วมันก็กลายเป็นรอยยิ้มหวาน เมื่อได้รู้ว่าปลายสายเป็นใคร วางสายโทรศัพท์ไม่นานหล่อนก็พาตัวเองมายังลานจอดรถ หล่อนมัวแต่สอดสายสายตาหาแฟนหนุ่ม จึงไม่ทันเห็นนิติธรที่กำลังจะออกรถกลับบ้าน นิติธรเห็นตั้งแต่หญิงสาวเดินมาและเดินไปขึ้นรถของชายหนุ่ม ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าเป็นคู่รักของหญิงสาว ดูได้จากรอยยิ้มและท่าทางสนิทสนมที่หล่อนมอบให้ เขาตัดสินใจขับรถตามทั้งคู่ไปด้วยความรู้สึกหึงหวง รถคันหน้าขับออกสู่ถนนที่จอแจด้วยรถมากมาย ไปจอดยังร้านอาหารแห่งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารระดับเกรด เอ ในเรื่องราคาที่แพงหูฉี่ของอาหาร อาจจะเพราะบรรยากาศที่โรแมนติกความอร่อยและชนิดของอาหารที่เป็นประเภทรสปากของชาวฝรั่งเศสโดยเฉพาะ นิติธรเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่ในมุมค่อนข้างมืด และมองโต๊ะของสายทองกับชายหนุ่มที่มาด้วยชัดเจน เขานั่งมองทั้งคู่ด้วยหัวใจที่ปวดแปลบอยากจะบ้าอย่างที่สายทองด่าเขา จะได้ไม่ต้องมารักและห่วงใยหญิงสาวที่หล่อนไม่มีแม้แต่หางตาจะแลเขา เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง สายทองและนพดลออกจากร้านอาหาร นพดลมาส่งหล่อนที่ลานจอดรถ เพื่อหล่อนจะได้ขับรถกลับเอง ตอนนี้เองเขาถึงได้รู้สึกว่ามีคนขับรถตามมาเพราะไม่มีรถคันไหนขับเข้ามาลานจอดรถของบริษัทในยามวิกาลขนาดนี้หรอก นิติธรดูเหมือนจะรู้ตัว เขาจอดรถและโบกมือให้ทั้งคู่ แล้วทำทีเดินเข้าไปในตัวตึก ให้รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์บังเอิญต่างหาก มดรู้จักเขาเหรอจ๊ะ นพดลพูดไพเราะตามสไตล์ของเขา ค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายช่างไปเถอะค่ะ สายทองพาตัวเองไปยังรถ โดยมีนพดลขับตาม นิติธรเห็นทั้งคู่ออกรถไป ก็ได้เวลากลับบ้านของตัวเองบ้าง ตอนแรกตั้งใจจะตามไปดู ว่าทั้งสองไปไหนกันต่อ แต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น ดวงที่สมพงษ์กันจนเกินบรรยาย ก็พาสายทองและนิติธรมาเจอกันหน้าลิฟต์อีกครั้ง โอกาสที่เป็นใจทำให้นิติธรอดไม่ได้ ที่จะทำให้สายทองอารมณ์เสียแต่เช้า อิจฉาคนมีคู่รักจัง สายทองได้ยินคำค่อนเต็มสองหู แต่วันนี้หล่อนตั้งใจจะไม่พูดกับนายคนนี้ คนนั้นเป็นแฟนคุณเหรอ สายทองยังเงียบ แฟนคนนี้หรือเปล่าที่จะแต่งงานด้วย ผมว่าเขาไม่เหมาะกับคุณหรอก ตัวเขาสูงเกินไป สายทองเริ่มปลายตามองด้วยแววคุณ นิติธรไม่สนใจทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ชะโงกหน้ามาใกล้หล่อนจนต้องถอยห่าง พูดกับผมหน่อยสิ ไม่งั้นผมจะโทรไปหาคุณทุกชั่วโมง คอยดูสิ นี่คุณ ฉันมีแฟนแล้ว คุณก็เห็นกับตาของคุณแล้วนี่ คุณก็เลิกยุ่งกับฉันสักทีสิ สายทองชี้ไปที่ตาเขา เกือบทิ่มเข้าไปภายใน หากชายหนุ่มไม่หลบ คุณยังไม่แต่งงานผมก็ยังมีสิทธิ์ นิติธรขยับตัวมายืนใกล้แทบชิด จึงโดนผลักไปสุดแขน งั้นขอบอกไว้ก่อนเลยนะ อีกไม่เกินสองเดือนฉันจะแต่งงาน สายทองกุเรื่อง ไว้ถึงตอนนั้นผมจะพิจารณาตัวเอง นิติธรยิ้มกว้างให้ หญิงสาวจึงค้อนให้ตามนิสัยเคยตัวของหล่อน ผู้หญิงชอบฝันหวานถึงวันแต่งงาน แต่ลืมนึกถึงชีวิตที่เริ่มต้นหลังวันนั้น เขาเปรยออกมาอีก หลังจากเงียบไปหลายอึดใจ คนเราหากแต่งงานกันเพราะความรัก ก็จะมีความสุข ไม่เห็นต้องกลัววันนั้นของคุณ แต่คนที่แต่งงานด้วยเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักสิ ถึงจะต้องกลัว อย่างคุณก็ติดประเภทผลประโยชน์ไม่ใช่หรอ แล้วเป็นไงล่ะ อยู่กันไม่นานก็ต้องแยกกัน ก่อนแต่งบวกลบคูณหารอยู่นานกี่วันล่ะ สายทองตีหน้าหยิงหยิงเชิดเชิดใส่เขาด้วยความสะใจ คุณยังไม่รู้หรอกว่าชีวิตหลังแต่งงานมันยากขนาดไหน นิติธรเสียงอ่อย เมื่อถูกหญิงสาวจี้ใจดำ รู้สิ ไม่งั้นฉันไม่คิดแต่งหรอก คุณล่ะ รู้ตัวหรือยังว่ามันพังเพราะอะไร ท่านผู้มีประสบการณ์ สายทองพูดจบก็ก้าวฉับๆไปในลิฟต์และกดปิดทันที นิติธรยังยืนทื่อเป็นไม้ซุงด้วยเหตุที่ทุกคำของหล่อนมันตรงเป๊ะกับความเป็นจริงในชีวิตเขา แม้เขาจะไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์อย่างหล่อนว่าแต่ผู้ใหญ่ที่จัดงานแต่งให้เขาก็คิดอย่างนั้นเสียด้วยสิ สายทองกับนิติธรปะทะคารมกันจนเป็นเรื่องธรรมดา คนในบริษัทก็ดูเหมือนจะรับรู้ความเป็นเกลือเป็นด่างต่อกันของทั้งคู่นี้ดี ในงานเลี้ยงประจำปีของบริษัท จึงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่สายทองและนิติธรอยู่ใกล้กันไม่ถึงไม้บรรทัดโดยไม่ด่าทอกัน ดูสิท่านประธาน ช่างหาที่นั่งให้ยายมดกับคุณนิติธรนะ พิมพ์กนกชี้ให้เพื่อนร่วมแผนกดูสองร่างของคนที่กล่าวถึง ให้นั่งใกล้กันเดี๋ยวระเบิดก็ลงหรอก จันแซวอีกคน ไม่มั้งมีผู้ใหญ่นั่งอยู่หลายคนยายมดคงเก็บอาการได้อยู่หรอก พินกนกมองทั้งสองยิ้มยิ้มนึกสะใจที่ยายมดตะนอยต่อยเจ็บเพื่อนรักถูกจับนั่งใกล้กับคู่กัด ที่ดูแล้วคงจะไม่มีทางพูดดีกันได้เลย สายทองมองคอนิติธรเป็นระยะ ด้วยอาการรังเกียจเขาสุดฤทธิ์ ฝ่ายชายหนุ่มก็รู้ทั้งรู้ว่าหญิงสาวไม่พอใจ ก็ยิ่งจะส่งยิ้มให้ เบียดตัวเข้าไปใกล้อยู่เรื่อย ผู้ใหญ่ที่นั่งร่วมโต๊ะเวียนกันไปเต้นรำกันหลายต่อหลายคู่ ท่านประธานเห็นสายทองกับนิติธรนั่งแหมะอยู่ที่เดิมจึงออกความเห็นให้ทั้งคู่ได้ออกไปขยับแข้งขยับขาบ้าง ทั้งคู่จึงจำเป็นต้องทำตามคำแนะนำของท่าน เต้นรำนะไม่ใช่ฆ่าคน ทำหน้าให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยสิ นิติธรกระตุ้นหญิงสาว ฉันไม่อยากเต้นกับคุณ นิติธรไม่สนใจคำพูดของหลอน เขายิ้มให้หน้าบึ้งบึ้งนั้น และกระชับลำแขนที่กอดเอวของหลอน ให้ร่างกลมกลึงรัดเข้ามาหาเขาอีก สายทองถลึงตาใส่เขาจนตาแทบทะลุ ทำตาโตอีกแล้ว เขาแซวยิ้มกว้างให้ดวงตากลมนั้น สายทองผลักร่างใหญ่ของชายหนุ่มที่หล่อนขยะแขยงแม้เพียงเห็นหน้าสุดกำลังแต่ก็ยังรักษาจังหวะการเต้นรำและรักษาอาการไว้ไม่ให้คนอื่นจับสังเกตได้ นิติธรเห็นว่าหญิงสาวขัดขืนก็แกล้งกอดรัดให้ร่างนิ่มเข้ามาหาอกแน่นๆ จึงโดนหล่อนหยิกจนหน้าหงิกทั้งเจ็บทั้งแสบเพราะเจ้าหล่อนลงเล็บจนเลือดไหลซิบซิบ มือหรือกรรไกรเนี่ย นิติธรดูแผลเมื่อแยกตัวจากหล่อนมายืนอยู่กับกลุ่มเพื่อน พวกเพื่อนไม่มีใครเห็นใจเขาสักคน มีแต่ซ้ำเติมและบอกให้เขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะพิชิตใจเจ้าหล่อนซะ แต่มันก็เป็นแค่ความเห็นที่นิติธรได้แต่รับฟังและปล่อยให้มันหายไปในเวลาไม่กี่อึดใจ เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะพยายามให้ถึงที่สุด ก็คนมันรักไปแล้วนี่ ลำบากแค่ไหนก็ต้องลองกันสักตั้ง เขาให้คำมั่นกับตัวเอง เป็นไงยายมดตะนอย ทำยังไงล่ะ คู่เต้นถึงได้หน้าไม่สู้ดีเอาซะเลย พินกนกแซวเดาออกว่าเพื่อนคงจะทำอะไรคุณนิติธร หัวหน้าฝ่ายช่างเข้าเป็นแน่ อีกฝ่ายได้แต่ทำหน้ายังกลับไปสงครามมา อยากมาลวนลามก็เจอทีเด็ดเข้าสิ สายทองยิ้มเยาะ พินกนกทำยังไงได้ล่ะ นอกจากรับฟัง จะปลามไปก็คงเสียเวลาเปล่า เพื่อนหัวดื้อคนเนี้ย เคยฟังใครที่ไหน ลองจะทำอะไรแล้ว อุปสรรคมากมายแค่ไหนก็ไม่เห็นจะเอาอยู่สักที งานเลี้ยงของบริษัทสิ้นสุดลงในเวลาเกือบเที่ยงคืน สายทองร่ำลาเพื่อนเรียบร้อยก็ขับรถกลับบ้าน ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามีใครขับรถตามมา หล่อนขับรถมาเรื่อย จนกระทั่งเข้ามาในซอยแถวบ้าน ก็รู้สึกว่ารถมันแปลกๆ หล่อนจึงจอดรถลงมาดู เห็นล้อรถแล้วแทบช็อก ยางแบนสนิท สงสัยจะไปทับอะไรเข้า หล่อนเข้าไปในรถ คว้าโทรศัพท์มากด แบตเตอรี่ก็ดันหมด พอดีมีรถมาจอดต่อท้ายรถหล่อน เห็นตอนแรกสายทองก็ล็อกรถนั่งตัวเกร็ง ด้วยกลัวว่าคนที่ลงมาจะทำอันตราย แถวนี้ยิ่งมีรถผ่านไปมาน้อยอยู่ด้วย แต่พอเห็นหน้าก็ค่อยหายใจคล่องปอด ลงมาจากรถไปดูยางสำรวจรถที่ใส่ท้ายมาด้วย คุณไม่ควรลงมาจากรถ เป็นผู้หญิงเกิดใครเจตนาร้ายมาทำอะไรจะว่ายังไง เอาตัวรอดได้เหรอ นิติธรทำเสียงดุ เดินมายกล้อรถไปวางใกล้ล้อที่แบน ก็เห็นแล้วว่าเป็นคุณ แสดงว่าคุณไว้ใจผม ขอบคุณนะ นิติธรยิ้มแป้นให้หล่อน แล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้ หรือบ้านอยู่นี่ สายทองเฉไปเรื่องอื่น บ้านผมไม่ได้อยู่นี่หรอก ผมมาบ้านคนรักผมต่างหากล่ะ อ๋อ มาหาแฟน งั้นก็โชคดีของฉันสินะ สายทองสรุปตามคำพูดของเขา นึกสงสัยว่าเขามาติดใจสาวบ้านไหน บางทีอาจจะอยู่ใกล้บ้านหล่อนก็ได้ บ้านที่คุณมาหาอยู่ซอยไหนล่ะ เผื่อฉันจะช่วยดูว่ามะม่วงที่คุณมาเฝ้า จะมีมดแดงจากที่อื่นมาตอมเหมือนคุณหรือเปล่า ไม่ต้องหรอก เธอมีแฟนแล้ว ผมเป็นมดแดงอย่างคุณว่าจริงๆ ได้แต่เฝ้าวนเวียนดูแลเธอเท่านั้น นิติธรทำเสียงปลง สายทองเริ่มเอะใจแต่ไม่เคยคิดเข้าข้างตัวเอง โบราณว่าคิดเข้าข้างตัวเองแล้วจะปวดใจ แถมหน้าแตกด้วยในบางครั้ง ขอบคุณนะ สายทองเห็นเขาจัดการเรียบร้อย ก็แสดงน้ำใจซะหน่อย อย่าลืมตอบแทนล่ะ อะไรแค่นี้เอง มีหน้ามาทวงบุญคุณ เอ้า พูดอย่างนี้ถอดล้อคืนดีไหมเนี่ย นิติธรทำท่าจะทำตามที่พูด สายทองจึงต้องรีบห้าม เอาล่ะ ไว้ฉันเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งแล้วกัน สายทองจำใจต้องบอกไป อย่างน้อยหล่อนจะได้ไม่ต้องติดหนี้บุญคุณ กับนายหน้าเข้มคู่อริปากร้าย